สวัสดีค่ะพบกับน้องตะวันในสื่อรักษาวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนเรื่อง weather แปลว่าสภาพอากาศนะคะ
น้องตะวันหายไปหลายวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเรากำลังรักษาแผลเป็นจากอีสุกอีใสนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ตอนนั้นตะวันไม่ให้แม่ถ่ายเลยอ่ะ สาวน้อยผู้รักสวยรักงามของแม่อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ แล้วก็ทบทวนคำศัพท์ แล้วก็ทบทวนเกี่ยวกับประโยคคำถามด้วย ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้น อ่าสัปดาห์ที่ผ่านมาตะวันเรียนเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศใช่ไหมคะ แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ อ่าประโยคคำถาม ถ้าเราจะถามว่าวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร เราจะถามว่า
What is the weather like today?
อีกรอบสิคะ
What is the weather like today?
โอเค เวลาเราตอบเราตอบว่าอะไรตะวันฝึกเขียนมาเยอะแล้วใช่ไหมคะ
It is แล้วก็ตามด้วยสภาพอากาศนะของวันนี้
อ่ามี is it อะไรบ้างคะที่หนูเขียนไป
It is sunny, it is rainy, it is windy, it is cloudy, it is foggy, it is howling, it is tornado, it is rainbow, it is hot, it is cool, it is snowy, it is stormy.
เออ
จำได้แค่นั้น <laughs> เยอะนะ
ครบไหม เยอะแล้วนะ ประมาณ ประมาณสิบสองสิบห้านี่แหละ เกี่ยวกับสภาพอากาศที่ตะวันฝึกเขียนไปใช่ไหมคะ
สิบสองจุดห้า
อ่ะ แล้วทีนี้วันนี้นะคะ วันนี้อากาศเป็นอย่างไร เราต้องถามว่าไง เขาบอกให้ตะวัน
What is the weather like today?
อ่า วันนี้อากาศเป็นยังไง
Today it is rainy.
เออวันนี้ฝนตกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ทบทวนอีกครั้ง ถ้าเราจะถามประโยคคำถามว่าวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร หรืออากาศเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เราจะถามว่า
ใช่ What is the weather like today?
โอเค เวลาตอบก็ตอบว่า
It is แล้วก็ตามด้วยสภาพอากาศของวันนี้เลยนะคะ
โอเค ช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมคะ It is rainy ถ้าวันไหนร้อนก็ it is sunny โอ้ยไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็น it is tornado
it is tornado <laughs> อันนี้เป็นพายุแล้วนะ คะ
It is howling ล่ะ
ไม่เอานะโอนะลูกเห็บใช่ไหมคะจำได้ไหมคะ อ่ะอันนี้เป็นคำศัพท์ใหม่ใช่ไหมคะ hailing ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ส่วน sunny cloudy อะไรพวกนี้เราเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ส่วนเนื้อหาที่เราเรียนก็จะมีคำศัพท์เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้เรียนเกี่ยวกับประโยคคำถามจำด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็การตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศ
สนุกมากเลยใกล้จบบทนี้แล้วนี่เหลือ
อ่ะเดี๋ยวครั้งต่อไปจะให้ทำแบบฝึกหัด แล้วก็ขึ้นบทใหม่เกี่ยวกับ
อู้ school subject
โอ้คือ subject ง่ายมากมาย เกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับที่หนูเคยเรียนกับที่เชอร์วันนี้จำได้ปะที่เราเอาแบบอุปกรณ์ต่างๆมาตอบคำถามกันอะ
ใช่แต่ว่าเลยคุณแม่วิ่งหาทั่วบ้านเลย
โอเค ช่วงนี้น้องตะวันก็กลับมาอีกแล้วนะคะ come back นะคะ วันนี้เป็นโรงเรียนวันแรกเป็นไงบ้างคะลูก
ดีดกับจีช่องเจ
ดีดมากเลยใช่ไหมคะวันนี้ได้ไปซ้อมเต้นมาเป็นไงบ้างคะ
ดีดมาก หนู oh my god oh my god
วันนี้ได้ไปซ้อมเต้นอู้คำศัพท์ตัวอักษรจะเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะ
ใช่ค่ะ
up level ขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องพัฒนาตัวเองเราต้องหาคำศัพท์ให้เร็วขึ้น
นี่บท บทต่อไป sub school subject นี่ก็มีประโยคคำถามเหมือนกัน
โอเคไหนเล่านี่วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ซ้อมเพลง
สนุกมากเลย that one สนุกมากเลย that one ซิกแซก
แล้ววันนี้ประทับใจแล้วไม่ได้ไปโรงเรียนมาเกือบสองอาทิตย์วันนี้ไปวันแรกได้ซ้อมเพลงเชียร์ป่ะคะ
ใช่ค่ะ สนุกมากเลยสู้ซ่าสู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่า
โอ้ <laughs> เดี๋ยวน้องมาเต้นด้วยอีกแม่ฟังน้องมาปวดหัวเลย <laughs> เดี๋ยวพี่เดี๋ยวน้องโอ้ยปวดหัวโอเค
ถ่ายลง story ไปแล้วไปดูด้วยนะ
โอเคสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยแล้วก็กลับมาอีกนะคะ
Goodbye. See you.